ฮอตสตาร์
อาเล็กธีรเดชเกตการก้าวสงกรานต์สิงโตนำโชค ชวนส่งกำลังใจผ่านบทเพลงไทยกอดไทย อีกหนึ่งบทเพลงที่เราตั้งใจมอบให้กับทุกคนในช่วงวิกฤตการณ์ที่ไวรัสโควิด -19 กำลังแพร่ระบาดในประเทศไทย จนเกิดผลกระทบในหลาย ๆ ด้าน ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์นี้จะยืดยาวไปอีกนานเพียงไหน แต่เราเชื่อว่าอีกไม่นานมันจะผ่านพ้นไป ซึ่งทางค่าย SPICYDISC ก็ขอร่วมเป็นอีกหนึ่งแรงใจให้ทุกคนได้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่เลวร้ายนี้ไปได้ด้วยการมอบบทเพลงไทยกอดไทย ซึ่งมีศิลปินดารามาร่วมกันถ่ายทอดกำลังใจผ่านบทเพลง ไม่ว่าจะเป็นเกรซกาญจน์เกล้า อ้วนเด่นคุณ อเล็กธีรเดช สิงโตนำโชค ปอกภัสรกร เป้วงไม้สงกรานต์รังสรรค์ ส้มมารี เกตเดอะรูฟ ฟุก และพีทพีละ โดยมีเต่าเจนมโนพินิเวศ มือกีตาร์วงไม้นางแทนเป็นโปรดิวเซอร์เพลงนี้ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ถ่ายทอดเรื่องราวความรู้สึก ส่งต่อกำลังใจให้กับคนไทยทุกคน เพื่อจับมือกันฝ่าฟันให้ผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตโควิด -19 นี้ไปได้ด้วยดี
สวัสดีครับผมสิงโตนำโชคครับวันนี้ดีใจมากนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในโปรเจกต์ไทยกอดไทยนะครับก็ดีใจมากๆที่ได้มาร้องเพลงนะครับแล้วก็ส่งมอบเพลงนี้นะครับไทยกอดไทยนะครับให้ทุกคนนะครับ ไทยกอดไทยในที่นี้ผมหมายถึงความรู้สึกของผมนะครับผมหมายถึงว่าเราควรจะต้องอาจจะห่างกันสักพักหนึ่งไม่ใช่ให้ไปกอดกันนะครับหมายถึงว่าเราอาจจะกอดกันด้วยการใส่หน้ากากรับผิดชอบตัวเองนะครับกอดกันด้วยการล้างมือบ่อยๆนะฮะกอดกันด้วยการเว้นระยะห่างกันนะครับเราต้องช่วยกันครับถ้าเกิดเราช่วยกันผมเชื่อว่าเราผ่านไปได้อย่างแน่นอน
รู้สึกว่าในนาทีนี้คนไทยควรที่จะหันมาให้ความรักให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเห็นในออนไลน์นะคะ ทุกคนเนี่ย support ซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นการเป็นสื่อกลางในการเปิดรับบริจาค หรือว่าช่องทางต่างๆที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันรวมถึงการให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์เนี้ยค่ะ อย่างเกรซก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้เห็นข่าวพวกนี้แล้วก็รู้สึกว่าโอเค ในวิกฤตแบบนี้คนไทยเราก็ยังใส่ใจกันแล้วก็ยัง support ซึ่งกันและกัน ซึ่งก็ตรงกับเพลงนี้เลยนะคะ ซึ่งก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้มีโอกาสร้องเพลงนี้ เพราะว่าเนื้อหาทุกอย่างเนี่ยมันคือข้อปฏิบัติรวมถึงการให้กำลังใจและการกอดกันคือของคนไทยกอดคนไทยด้วยกัน แต่เรายังมีระยะห่างในการกอดโดยเราใช้ใจในการกอดผ่านเพลงนี้ค่ะ
ฮอตสตาร์